ตำนาน เขาสามมุข หาดบางแสน อนุสรณ์ความรักของหนุ่มสาวที่ไม่สมหวัง ใครที่ไปจังหวัดชลบุรีคงไม่พลาดที่จะแวะเวียนเที่ยวหาดบางแสน กับเขาสามมุขอย่างแน่นอน แต่รู้ไหมว่าที่นี่มีตำนานที่เกี่ยวข้องกันอยู่ เมื่อนานมาแล้วมีหญิงสาวชาวบางปลาสร้อยชื่อมุข มุขเป็นหญิงสาวหน้าตาดีฐานะยากจน เธออาศัยอยู่กับยายบนหน้าผาริมทะเล ต่อมามีชายหนุ่มชื่อแสน ซึ่งเป็นลูกกำนันมาชอบพอ และแวะเวียนมาหามุขเป็นประจำ กระทั่งเกิดความรัก ทั้งสองสาบานว่า จะรักกันตลอดไป และจะไม่มีใครมาพรากความรักของเขาได้ แต่ว่าเมื่อพ่อกำนันรู้เรื่องก็ไม่พอใจ ที่บุตรชายชอบพอกับหญิงสาวยากจน จึงบังคับให้แสนแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี เมื่อมุขรู้เรื่องก็เศร้าโศกเสียใจมาก ในวันแต่งงานของแสน มุขตัดสินใจกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย แสนพยายามมาห้ามแต่ห้ามไม่ทัน จึงตัดสินใจกระโดดหน้าผาตามหญิงคนรักไป เพื่อระลึกถึงความรักมั่นคงของทั้งคู่ ชาวบ้านจึงสร้างศาลที่หน้าผา เพื่อระลึกถึงสาวมุข แต่ต่อมาชื่อเพี้ยนเป็นสามมุข และเรียกหาดทรายที่อยู่ด้านล่างหน้าผา ตามชื่อของแสนว่า บางแสน